3 ตัวนี้3ตัวการันตีวันนี้จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดติดตามช่องใหม่ผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับเฟรมคอนเนอร์ช่องใหม่ผมเองครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากได้ทางเพิ่มเติมนะครับมากกว่าตัวหน้าช่องมากกว่าตัวหน้าคลิปนะครับทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ครับจะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาแล้วกันรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับที่1,000เลยนะครับสปอนเซอร์ของผมครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับเล่นที่ไหนแล้วมันถอนไม่ได้ที่นี่ผมรับประกันให้ครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับนะครับยืนที่ลาลิกาสเปนเลยนะครับผู้หวังได้คิโรนาวันนี้จะเปิดบางดันเกรตาเฟ่ครับกอคู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างคิโรนาได้เลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบเป็นการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าแถมเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับแต่ต่างในเยือนนะครับอย่างด้านเกรตาเฟ่ครับผมช่วงนี้ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีครับ4เกมหลังที่ผ่านมาก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไปนะครับถึง3เกมเสมอไป1เกมครับผลงานช่วงนี้หลุดพอสมควรครับและกำแพงวันนี้เปิดมาคิโรนาครับเป็นต่อแค่ปอปลาไหลไปที่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสแล้วครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจเกมในบ้านแบบนี้คิโรนาการันตี3แต้มอย่างแน่นอนครับและคู่ที่2นะครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับคู่ของนายเอเวอร์ตันครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านลีดยูไนเต็ดครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์ทีมยังลีดได้เลยนะครับวันนี้อาจจะรับบทไปเกมนี้ก็จริงครับแต่ว่าไปเจาะลึกกระแสภายในครับเรื่องกลุ่มนักเตะและตัวผู้เล่นยังมองว่าลีดวันนี้ครับยังดูดีกว่าครับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันครับผลงานช่วงนี้ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีครับก็จะออกทางหน้าเสมอส่วนมากแล้วเรื่องแพงครับเปิดเอเวอร์ตันครับเป็นต่อถึงครึ่งครึ่งตัวเลยนะครับผมมองว่ากระแสแบบนี้มันค่อนข้างแรงกันไปครับบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับวันนี้ครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับลีดวันนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนครับเต็มที่ก็เสมอครับวันนี้ขอว่าใจรองไปที่ลีดยูไนเต็ดได้เลยและคู่ที่3นะครับคู่ของนั้นปอโต้ครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านกิววิเซนเต้ครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้รองทีมอย่างกิววิเซนเต้ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยผลงานช่วงนี้ทำได้ดีมากครับ5เกมหลังที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยครับชนะมา2เกมเสมอไป3เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาครับก็เปิดบ้านชนะด้านนาซิอองนาวครับมาถึง2-0เลยนะครับส่วนเจ้าบ้านอย่างปอโต้ครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่านัดล่าสุดที่ผ่านมาครับในรายการบอลถ้วยเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็บุกไปเสมอนะครับกับทางด้านวิกตอเรียพัสเซนมานะครับ1-1เลยนะครับแล้ววันนี้ต้องบอกว่ากำแพงเนี่ยเปิดให้ปอโต้ครับเป็นต่อค่อนข้างแรงเสียเหลือเกินนะครับ1ช่วงตัวครึ่งเลยครับมองว่ากระแสแบบนี้ครับมันค่อนข้างแรงเกินไปครับถ้ากิวเซนเต้จะแพ้จริงวันนี้คิดว่าไม่น่าเกิน1ประตูแน่นอนครับเต็มที่ก็1ประตูครับวันนี้ขอว่าใจรองไปที่กิววิเซนเต้ได้เลยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ท่านใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลในความสุขสวัสดีครับ